สวัสดีครับทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกับซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายครับวันนี้เราต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนประชาบำรุงกรุงเทพ ขอเชิญพบกับบิวและแยมครับ สวัสดีครับ การกระโดดเชือกสามัคคีปีที่ 6 ครับเรากำลังค้นหาแชมป์ของกลุ่มกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลสถิติวันนี้จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ไปลุ้นกันที่จังหวัดนนทบุรี
Snack Jack Super Challenge กับการค้นหาตัวแทนจากเขตกรุงเทพและปริมณฑลกำลังเข้มข้น วันนี้ถึงเวลาของโรงเรียนประชาอุปถัมภ์ลงสนาม เพื่อชิงตำแหน่งผู้นำครับ พวกเขาเริ่มต้นที่ 87 คน ถ้าทำได้จะแซงขึ้นนำทันที และก็ทำสำเร็จครับไม่มีปัญหา ในครั้งที่ 2 ขอเพิ่มเป็น 100 คน แต่ว่าไม่สำเร็จ เหลือโอกาสแก้ตัวอีกครั้งเดียวเท่านั้น
ปกติก็ถ้ากระโดด100คนก็ยังไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ากระโดดสูงยังไม่พอแล้วก็คนเพิ่มขึ้นเยอะด้วยฮะ
โอกาสครั้งสุดท้ายกับ 100 คน มาลุ้นว่าจะทำได้หรือไม่ ทีมนี้ใช้วิธีกระโดดแบบเงียบๆครับ ไม่มีการนับออกเสียง ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ ได้หรือไม่กับ 100 คน และ โอ้โห ไม่สำเร็จครับ ประชาอุปถัมภ์ทำสถิติไว้ที่ 87 คน สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อ ห้ามพลาด
Super Challenge ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเรากระโดดเชือกสามัคคีครับ กระโดดเชือกสามัคคี10 ครั้งทำได้เข้ารอบครับ เริ่มครับ ครึ่งทางครับ อีก2 ครั้ง อีก1 ครั้ง สำเร็จครับทำได้ยอดเยี่ยมมาก ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ ภารกิจที่ 2 พบกับมาร์คและการ์ตูนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ภารกิจในช่วงซุปเปอร์คิดวันนี้เราจะไปท้ายกชั้นกันที่โรงเรียน อนุบาลปทุมธานีครับ
ท้ายกชั้นวันนี้เรามาท้าเกมสามัคคีกัน กติกาวันนี้น้องๆแต่ละทีมต้องเรียงตัวโดมิโนเพื่อล้มเป้าหมายให้ได้ ทีมไหนทำได้ก่อนชนะ เริ่มครับ สีม่วงเรียงได้เร็วกว่าสีอื่นๆครับ รองลงมาคือสีส้ม สีแดง แล้วก็สีเขียว สีม่วงวางโดมิโนตัวสุดท้ายแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะล้มเป้าหมายได้หรือไม่
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อันแรกเขาวางห่างกันที่สองเกินไป
ดูครับ แต่ไม่ถึงครับต้องจัดระยะห่างกันใหม่ อ้าวนั่นสีส้มทำล้มครับ สีแดงเสร็จแล้วครับ
ตรงกลางมันเบี้ยวค่ะ
อ้าวยังไม่แน่ใจครับอ้าวเริ่มใหม่ เป็นโอกาสของสีม่วงอีกครั้งครับ
มั่นใจครับ ไม่พลาดครับชัวร์ครับ น้องภาวนาให้เขาทำไม่ได้ค่ะ
พวกเขาจะสามารถล้มโดมิโนได้หรือไม่ มาลุ้นกันละ สำเร็จครับ ทั้งเก่งทั้งสามัคคีกันแบบนี้ก็รับน้ำผลไม้ตราทิปโก้ซุปเปอร์คิสไปดื่มยกชั้นกันเลยครับ
ซุปเปอร์คิดท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมล้มโดมิโนครับ เรียงและล้มโดมิโนทั้ง 10 ชิ้นให้ทันเวลาทำได้เข้ารอบนะครับ เริ่มครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ห่างไปไหมดูดีๆนะครับ ลูกโป่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยังเอามือจับอยู่นะครับต้องรู้กันนะลูกนะ มาโอกาสน่าจะได้อีกสักครั้งครับใจเย็นนะครับโอกาสครั้งเดียวครับปล่อยครับ โอ้โห เวลายังมีเวลายังมีครับไม่ทันแล้วครับไม่ได้จ้า เป็นกองเชี นะครับกองเชียร์นะครับ ภารกิจที่ 3 ขอเชิญพบกับพลอยและการ์ตูนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สิ่งประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่มวันนี้จะเป็นอะไรต้องไปถามน้องภูที่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับครูในช่วงซุปเปอร์ไอเดียกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรี วันนี้ครับสิ่งประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่มจะเป็นอะไรครูพร้อมแล้วเพื่อนๆก็พร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับต้องนำขวดเนี่ยมาตัดตรงส่วนนี้ออกก่อนนี่ หลังจากนั้นก็หาอีกขวดหนึ่งแล้วมาตัดตรงกลางกันครับ จะได้แบบนี้ครับผม
หลังจากนั้นเราก็ใช้สองอันนี้มาติดกัน มันติดกันไม่ได้ มันต้องใช้อันนี้ โอเค
แล้วถ้าเหมือนกัน2ชิ้นอย่างนี้นะครับแล้วครูก็เจาะรูเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นเอาก้านลูกโป่งมาเสียบเอาไว้ครับ คิดว่าเสร็จแล้วไอเนี่ยมันจะเป็นอะไรอะครับ
ซุปเปอร์ไอเดียท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าสิ่งประดิษฐ์จากขวดน้ำดื่มชิ้นนี้เมื่อทำเสร็จแล้วจะเป็นอะไรระหว่าง 1 เกมธนูแม่นเป้าหรือว่า 2 ไม้แก้เมื่อย
น่าจะเป็นเกมธนูแม่นเป้าค่ะ
เกมธนูจะเป็นไงอะลูกตัวไหนคือลูกธนูครับ
อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรือว่าตัว
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ยิงอะไรออกไปครับ
นี้ก็ได้ ยิงขวด
ยิงไม้หรือยิงถ้วยยิงขวด
ยิงขวดค่ะ
คิดว่ายิงขวดออกไปแล้วยิงไปโดนเป้าเงี้ยเหรอคำตอบที่พวกเราอยากจะตอบก็คือ
ธนูแม่นเป้าค่ะ
ธนูแม่นเป้าค่ะ
ธนูแม่นเป้ายังยืนยันความคิดเดิมใช่หรือไม่ต้องไปถามน้องผูครับ
เฉลยแล้วครับมันก็คือบาร์บี้บาร์บี้ ไม่ใช่ มันคือนี่ต่างหาก อ๋อเกมธนูแม่นเป้านั่นเองครับท่านผู้ชม
มีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ก็รับน้ำดื่มสิงไปยกห้องเลยจ้า
ถูกต้องเข้ารอบครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ เข้ารอบเป็นทีมที่2ในวันนี้ เข้าสู่ภารกิจในช่วงซุปเปอร์เกมครับพบกับเปรมและช้าง
สวัสดี
ครับโอ้โหว่ายสวยมากฝันแรกของเด็กไทยจะเอาชนะทีมชาติแก๊งขี้เกียจได้หรือไม่ไปเชียร์กันครับ
เรามาเริ่มกันเลยครับกับเกมแรกของเราเกมของซูโม่มินิคุกกี้ครับความฝันของเด็กไทยอยากเห็นคนไทยไปบอลโลกทีมชาติไทย แล้วก็แก๊งขี้เกียจครับยิงได้ครับ โอ้โห ยิงหรือว่าสะกิดบอลแก๊งขี้เกียจยิงวับวับวับเย้เย้ ยิงครับฮึบโอ้โหโอ้โห เฮ้ย จับไว้ดีมากไป เอ้ยยัง โอ้โหยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง ไทยแลนด์ครับเตรียมตัว ยิงได้ครับไทยแลนด์ โอ้ย อ้าวแรงไปหน่อยล่วงไปด้วยเลย <laughs> และตอนนี้ครับเป็นฝ่ายของแก๊งขี้เกียจยิงได้ บับ เอา ถามว่าอายไหม อายมากเลยปล่อยถ้าแรงกลับมาโดนตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นครับในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับทีมชาติไทยเป็นแชมป์โลก
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมบอลแม่นเป้าครับ เรมหรือช้างนะครับใครคนใดคนหนึ่งขว้างบอลโดนเป้าเข้ารอบครับ เริ่มครับ ได้ไหมโอ้โหเฉียดโอ้โหไปโดนด้านหลังครับคราวนี้ถึงโอกาสช้างบ้างไปครับ ช้างไปแล้วโอ้โหเต็มเต็มครับเต็มเต็มครับได้ขึ้นไปเป็นยานอวกาศปกป้องโลกครับเข้ารอบเป็นทีมที่3ครับ ภารกิจในช่วงซุปเปอร์เกมพบกับพิงค์และน้ำหวานครับ สวัสดีครับความฝันเด็กไทยอยากเห็นคนไทยร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
ด่านที่2แล้วครับด่านของโตโร่ครับด่านนี้ความฝันของเด็กไทยอยากเห็นคนไทยรักกันสามัคคีกันปรองดองซึ่งกันและกันครับ <laughs> เหมือนน้องแอร์และน้องเชียร์เขาจะมารวมดวงใจกันได้หรือเปล่าไป มาแล้วมับ เฮ้ยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเนี่ยได้แล้วได้แล้วปล่อยเลยปล่อยเลยผลักด้วย น้องลินและน้องครีมครับพร้อมแล้ว ลุยครับ ท่าทางไม่ได้ครับ เอา กลายเป็นพิซซ่าเลย เจ๊คือไปทางนู้นไปงั้นไป ไปหมดเลยไม่ฟังเลยอ่ะคู่สุดท้ายน้องเมย์และน้องนุ่นครับลุย คู่สุดท้ายครับไหลมาแล้วครับ ชนกันนะโคมครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แปะแปะแปะ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าเมและนุ่นจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้หรือไม่ครับได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าเขาออกมาจากที่ยืนนิดหน่อยก็เลย
ถ้าเขาปล่อยก็อาจจะตกตรงนั้น
อ๋อนุ่นเท้าไม่ตรงใช่ไหมเราก็เลยมั่นใจทายว่า
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับเมและนุ่นเราทำไม่ได้จริงๆเหรอครับ
แล้วแปะแปะแปะ อ่ะยืนยืนอย่างนี้ โอ้โห และในด่านของโตโร่ครับทั้ง3คู่รวมดวงใจไม่สำเร็จนะครับ รับของรางวัลปลอบใจจากพี่โตโร่ไปเลย
ถูกต้องเข้ารอบครับเก่งมากครับได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลก ภารกิจสุดท้ายพบกับดินและเม้งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝันสุดท้ายนี้เด็กไทยบอกว่าอยากเห็นคนไทยไปยืนบนดาวอังคารครับ
ด่านสุดท้ายนะครับด่านที่3ด่านของทิวลี่ทวินครับด่านนี้ความฝันของเด็กไทยอยากเห็นคนไทยไปนอกโลกครับน้องอ้ามครับนี่ เขาบอกเขาคือเจมส์ลิงจ๋อไปได้อ้าม เป็นไงน้องเจครับ ไลก้าครับผม พร้อม ไป ได้เปล่าได้เปล่าทำสำเร็จครับ นักบินอวกาศคนสุดท้ายครับน้องแก๊ปครับ เป็นนิวอัมพาตองไปได้ เฮ้ยโอ้โหเอ้ย ทำไมไม่เกี่ยวเอาไว้ แก๊ปยืนก่อนแก๊ปยืนก่อนเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วเร็ว ไอ้บ้าเหรอ และในด่านของทิวลี่ลวินครับนักบินอวกาศของเราไปถึงดาวอังคารแค่1 คนเท่านั้นครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมยานโยกเยก ใครคนใดคนหนึ่งทรงตัวบนยานโยกเยกได้ครบเวลาเข้ารอบครับ เริ่มครับ
10
ทรงตัวนะครับ
9 8
ใจเย็นโอ้โหลงไปแล้วหนึ่งครับ
5 4
ได้ไหมครับ
3 2 1
สำเร็จครับยอดเยี่ยมมากครับ ได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับ แล้ววันนี้พวกเราได้ไปปกป้องโลก5ทีมครับ รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จวันนี้พี่ซุปมีอุปกรณ์กีฬาและคอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทครับปกป้องโลกครับ เบาไปครับเบาไป เล็งให้สูงหน่อยนะครับโอ้โหเกือบโดนครับเกือบโดนครับอุกกาบาตเดินทางแล้วครับ ยังไม่ได้ครับเกินครึ่งทางแล้วครับ จะถึงโลกแล้วนะครับโดนโลกแล้วครับเต็มๆเลยครับ โอ้โห เด็กๆจ๋าพร้อมหรือยัง มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกใหม่นะครับทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เย้